สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่ โรงงานทำสีร้านเพชรไฝเฟอร์นิเจอร์กับร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปครับ การทำสีเตียงมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ เตียงที่เพื่อนๆเห็นนี้ก็เป็นลักษณะเตียงกล่องครับ นี่ครับ อุปกรณ์ลิ้นชักครับ เตียงหลังนี้เป็นเตียงที่มีลิ้นชัก ท้ายเตียงด้วยครับ3ตัวครับ ที่เห็น ก็เป็นตู้สี่เหลี่ยมทาสียังไม่เสร็จเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับ เตียงกล่องหัวโค้งครับหัวโค้งก็จะมีความสูงอยู่ประมาณตรงกลางครับประมาณ1.30 เมตรนะครับ ด้านข้างก็สูงประมาณ1 เมตรครับ ตรงหัวครับเมตร20กว่าตีว่าเมตร30ครับเพื่อนๆขาดไม่กี่เซนแล้วครับ นี่ครับเป็นลักษณะหัวโค้งครับมีลวดลายครับ สองบานเปิดซ้ายขวาครับและก็มีลิ้นชัก สองลิ้นชักเล็กๆครับ แล้วก็มีช่อง ซ้ายขวาเหมือนกันครับช่องวางของครับ สำหรับตรงกลางครับเป็นรูปหัวใจวางของครับ นะครับตรงกลางครับเป็นรูปลักษณะหัว มองดูว่าเหมือนรูปหัวใจครับ นี่ครับไม้สักครับ ทำสีได้ประมาณ 4-5 เที่ยวแล้วครับเพื่อนๆทาสีทั้งหมดประมาณ 7-8 เที่ยวครับใกล้เสร็จแล้วครับแต่ยังไม่สำเร็จดีครับยังเหลืออีกประมาณ2เที่ยวครับ นี่ครับทาสีเนื้อไม้ด้านครับสวยงามครับตรงกลางนี่ครับวางของได้ครับทำเป็นลักษณะรูปหัวใจครับ นี่ครับลวดลายไม้สักครับจะสวยงามครับ เป็นเตียงกล่องนะครับเพื่อนๆ วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับเราชมที่เตียงขา เหลี่ยมขาตรง ขากึ่งหลายแบบแล้วครับวันนี้เลยถ่าย เตียงกล่องให้เพื่อนๆได้ชมบ้างครับแต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับเพื่อนๆที่เห็นนี้เป็นด้านหัวเตียงครับ เป็น หัวเตียงครับด้านข้างๆก็อยู่ ข้างผนังเตียงก็กำลังทาสีอยู่ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับ นี่ครับถ่ายดูหัวเตียงก่อนครับสวยงามครับ เตียงขนาด6ฟุตนะครับเพื่อนๆความกว้างทั้งหมดนี่ก็จะอยู่ราวๆเกือบ2เมตรครับความยาวทั้งหมดก็ประมาณ2เมตร30กว่าๆครับ ที่เห็นตรงหน้าก็เป็นตู้ใส่เสื้อผ้านะครับ เนี่ยครับไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นเตียงตอนทาสีครับวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับ นี่เป็นผนังเตียงครับเป็นลักษณะลูกฟัก4ลูกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ